สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยตายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกอนะครับฟอสนะครับผมเออวันนี้ฟอสกับแฟนกีฬาที่ตอบโจทย์กันสุดๆเออยังไงบ้างครับปกติเราเป็นแนวออกกำลังกายก็ปกติก็ผมก็ออกกำลังกายพวกแอดเวนเจอร์อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบเออเข้าฟิตเนสเยอะครับหรือไม่บางทีเราก็แบบไปวิ่งบ้างอะไรครับใช่เพราะเป็นเร่องตอบโจทย์เลยตอบโจทย์เลยเป็นเรียนเดอร์ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยใส่ง่ายแล้วก็สบายใช่แล้วก็ เล็งไว้นะครับผมชอบเสื้อนะเอาจริงมันเป็นฮู้ดอะสมุดมันเท่ไงคือชอบเสื้อฮู้ดอย่างนี้แต่ว่าเห็นเมื่อกี้พี่บี้บอกว่าไอ้มันเป็นแบบไอปิดตาแบบตีกอปอย่างเอออยากลองเหมือนกันเพราะว่าก็เห็นสาวจีนเขาใช้กันเยอะเราก็แบบอยากมีบ้างใช่ครับแล้วถ้าคุณอยากใช้ก็ลองกันก็ถ้าแดนใจดีสปอร์ตก็เต็มที่เลยครับผมยินดีฮะยินดีมากครับผมก่อนจะอยู่ในฟิตเนสจะมากกว่าเออใช่ฟิตเนสมันง่ายฮะหมายถึงว่าเราแค่แบบเข้าไปเล่นฟิตเนส เดินไปแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากีฬาอนนื่นมันบางทีก็ต้องนัดคู่นัดเพื่อนบ้างแต่ฟิตเนสเราเล่นเองได้ก็เออเลยง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ครูครูก็ได้ผมเตรียมพร้อมของสกายอิตาผสมเลยได้เลยครับผมใส่เลยครับใส่ฟูดทายหนังเลยใช่ไหมอ่าครับผมฝั่งงานเลยฮะอันนี้ฮะฝั่งงานนี้หน่อย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์แบรนเดอร์นะครับที่เซ็นทรัลเวอร์นะครับชั้นสองครับที่แรกในประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยครับเพราะว่าเอเซอรี่เขาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาพัดลมหมวกหรือว่าเอเซอรี่ต่างๆก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับและที่สำคัญเสื้อผ้าเขาเนี่ยกันแดดกัน UVA UVB เนื้อบางเบาซักง่ายกันน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็เท่มากๆมินิมอลใครใส่มินิมอลถูกใจแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นวัยรุ่นคุมโทนนะครับผมต้องแบรนเดอร์นะครับผมสกายเลขาตอนนี้เป็นยังไงสกายเลขาตอนนี้นะครับดีครับผมอยู่ในทิศทาง เราเพิ่งเหมือนเพิ่งรีทูไปครับผมเพิ่งรีทูกันไปก็ล่าสุดก็นี่แหละครับเพิ่งรีทูกันเสร็จแล้วก็ยังยังไม่มียังไม่มีเขาเรียกว่าตันนี้อยู่รีทูเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอสเต็ปต่อไปใช่ครับเจอ่านแล้วม่นมีอะไรที่พร้อมสื่ว่ามันแบบท้าทายก็ตอนที่ผมอ่านรีทูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออบทค่อนข้างท้าทายสนุกแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็มีหลายมิติมากผมก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดกล้องไวๆแล้วเลยครับรือว่า มันเข้มข้นตั้งแต่ตอนรีทูเลยคือปกติเราอาจจะเคยแบบรีทูมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดเนี้อันนี้คือตอนรีทูก็คือแบบว่าพี่ฝนแบบเอนเตอร์เนเจเขาคือเขาเป็นคนทํางานแบบเต็มที่แล้วก็ตอนที่เรารีทูเขาก็อยากให้เรารีทูเป็นตัวละครไปเลยเราจะได้รู้ว่าการที่เราอ่านออกมาเป็นตัวละครเนี่ยมันจะแบบเข้าถึงบทได้มากกว่าเพราะว่าอย่างอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็จะมีปัญหาเรื่องบางคํา หรือว่าอะไรที่มันต้องพูดยากมันไม่ชินเนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบพูดออกมาจริงๆเราจะได้แบบหมายความนะครับอย่างลิทูเรื่องก่อนผมอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าซีเรียสขนาดนี้เพราะอันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นพีเรียลใช่ไหมครัก็เลยแบบมีความแบบว่าต้องใช้ประสบการณ์ซึ่งประสบการณ์เราก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบต้องตามน้ําไปอะเห็นคนบน่นเรื่องเรื่องภาษายากก็มันก็จะมีคามําบางคําที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยก็มันก็มีความยากอยู่อย่างผมเนี้ยก็มีหลายๆคําที่ผมต้องไปฝึกเหมือนกัน ใช่ครับเป็นคํ<ค>า <ำ S 1> ที่ไม่ได้เจอในยุคในในในปัจจุบันเนี้ยอะ,อะไรอย่างเงี้ยครับ<ต>ใช่ความยากอีกอย่างน่น่าจะเป็นแก๊้งของเราแต่ลงชายกับพี่มึงตายครับผมเป็นยังไงบ้างครับได้เจอกันแบบจริงจริงตังตังละตั้งแต่วันเปิดตัวใช่คร,ครับก็หลังๆก็เจอกันบ่อยขึ้นเพราะว่าเราทํางานด้วยกันเยอะขึ้นก็น้องๆพี่ๆีทุกคนก็น่ารักอะไรครับใช่เราก็เออเจอกันบ่อยก็ริทูเสร็จก็ไปกินข้าวกันเลยครับใช่แต่ว่าขอโทษครับเดี๋ยวช่วงมีป่วยอยู่ขอโทษครับก็นั่นแหละครับก็ ไม่ได้รู้สึกว่ายากอะไรก็รู้สึกว่าเข้ากับทุกคนได้ดีเพราะน้องๆก็ในกองมันก็สนิทกันหมดผมว่าบรรยากาศในกองนี้ก็เอ้ยไม่ใช้คำว่าในกองไม่ได้ใช้คำว่าบรรยากาศตอนรีทูต์ก็ดีมากๆผมรู้สึกว่าเออเคมีของแต่ละคนเนี่ยน่าจะมันมากแน่นอนตอนวัตนตอนวันถ่ายนะใช่ครับก็คาดหวังอยากให้เปิดกล้องไวๆออใช่ครับาการความอยู่ด้วยกันในกองเป็นยังไงบ้างฟอสสนุกฟังใครพูดเออใครฟังใครพูดเหรอครับไม่ต้องมีความต้องวายอยู่สุดๆเหมือนกันเนาะสุดๆุสุดสก็ถ้าเอาแบบว่า ตอนนี้ให้นัมเบอร์วันจากการที่ลิทูมาผมว่านัมเบอร์วันตอนนี้น่าจะเป็นน้องโค้ดน้องโฟ้ดแบบว่าเอนเนอร์จีเยอะน่าสดใสอะไรอย่างเงี้ยเวลาอ่านไปก็จะแบบว่าก็จะมีคําบางคำที่อ่านไปว่าน้องเขาแบบยิ้มบ่อย,อะ,ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเห็นเขาบอกว่าแบบมีความแบบโดนเส้นกันเยอะเออโดนเส้นแต่ว่า<ม>จะเน้นขำโดา,ามากกว่านะอ๋อใช่ใช่ก็เน้นจอยจอยครับแต่ว่าเวลาทํางานเนี่ยเราจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าเออเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันเครียดหรือว่าแล้วก็เออเล่นกันแบบขำสนุก เพราะว่าอย่างคําบางคําตอนรีทูอ่านไปอย่างเงี้ยที่ฝนเขาก็ขำ<ม>เออมันก็แบบใสอินเนอร์กันก็ตลกกันดีเลยครับใช่ไม่ได้ซีเรียสน่ดเราแต่ว่าเออเราก็ตอนเราทำตอนรีทูเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนนตอนนั้นครับใช่แต่ก็ถือว่าเป็นพูกขนล่างมากขึ้นแล้วเนาะตอนแรกๆใช่ใชครับก็ตามตามสเต็ปกับเออทางที่ค่ายเขาวางรถแแบบไว้ว่าเออเดือนนี้ต้องเริ่มสเต็ปเท่านี้เท่านี้มันก็เป็นไปนตามสเต็ปใช่ครับสเ <พอ S 2> ต็ปต่อไปก็เดี๋ยวถ้า มีเปิดกล้องเลยนะก็รอออฟฟิเชียลแล้วกันเพราะไอ้ผมผมไม่รู้จริงว่าเออตอนไหนแต่ว่าผมว่าก็ใกล้แล้วแหละครับใช่แล้วของเรายังมีซีรีส์เรื่องนึงด้วยอ๋อใช่ก็เป็นความลับในบทเพลงครับผมก็เรื่องดีออฟซีเค็ดก้อนั้นก็ก็ตอนนี้ก็ถ้าอัปเดตตอนนี้ผมก็เดี๋ยวรอออฟฟิเชียลแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เอออยู่ในขั้นก็คุยกับพี่เติลพุ่งกลับเรื่อย mm hmm. ๆ,ๆใช่ครับทิศทางก็ เออทิ่ทานก็ขึ้นไปเลยใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ใกล้โตถือว่าเป็นสกายเลนทฮาร์ดใช่ครับเพราะว่าเรื่องนั้นก็คือเหมือนถ้าเราทาสกายเลนทฮาร์ดเนี่ยแล้วมีเรื่องนี้พร้อมกัน่ยเออผมอาจจะผมอาจจะจะเหนื่อยทางค่ายเ็เลยเมนเทนให้ให้ทุกคนอะไรครับใช่ก็เลยเออมันจะง่ายกว่ากับการที่เราโฟกัสเป็นเรื่องๆไปเขาเห็นราคาจากในในที่เคยที่ผ่อยตอนแรกเลยเามีแบบต้องเล่นเวลลินด้วยเราต้องไปเรียนย่างไหมก็ผมคิดว่าคือผมก็เล่นได้เป็นนะแต่ว่าเพื่อความเพื่อความอินแล้วกัน เดี๋ยวคงมีลองๆไปบ้างครับใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทําได้ดีแค่ไหนเพราะว่ามันต้องพาร์เบิร์ดเหมือนกันไอมันต้องพาร์เบิร์ดเหมือนกันไอไวโอลินเขาบอกว่าเคยเห็นพี่สาวเล่นตอนเด็กก็แบบก็ยากเหมือนกันแลค่อยๆไปเนาะค่อยๆไปเราลิฟซิงก์เอาก็ได้เนี่ยเอออินเนอร์เราอินเนอร์เออเราอินเนอร์ได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เรานักแสดงเราต้องเอาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาเพลงง่ายๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ทำงานกันก่อนหน้านี้เป็น L O L ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับโชว์ของเราถือว่าได้ความฮือฮานะก็ <G ül üş> ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบเพราะว่าเออรอบนี้ก็มีน้องมาสคอตด้วยแล้วก็มีการขึ้นสลิงอีกอใช่ก็ม,มีขึ้นสลิงแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนขึ้นกระเช้าว่า<ช>ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาจริงก็ก็คิดอยู่ว่าข้างบนนั้นอะดูข,ข้างล่างก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นพอขึ้นไปอยู่เออสูงนะสูงมากด้วยเลยครับมันจะมีตีลังกา้วยนี่ก็เออก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่รู้สึก ดีใจที่แบบได้ทำให้แฟนๆเลยใช่แล้วผมว่าแฟนๆพูดกันถึงเหมดเลยของกัการรอต้องแบบสนิทเห็นคนสนิทอ๋อใช่ครับใช่วินเอออนอร์ของเราคนไงบ้างครับก็พากันแบบเป็นเม็ดเลยนะก็ตอนนั้นเราเราร้องเพลงเพื่อสนิทแล้วเออแล้วก็คือเราอ่ะเคยได้ยินครูกล้องเขาแบบว่าเออเขาบอกว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเออมันมันทัชใจผมนะครูกล้องบอกว่าเออคนฟังอ่ะเขาไม่ได้ฟังหรอกว่าเสียงไหนจะสูงที่สุดเสียงไหนจะต่ําที่สุด เขาฟังแค่ว่าเสียงไหนที่ฟังแล้วเขาไปแตกหัวใจเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นครูก้องก็จะบอกว่าเวลาร้องเพลงเราต้องหมายความตามที่เราร้องก็คือต้องมีอินมชั่นอลทั้งสูงเหมือนนักร้องหลายๆคนนะพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินเวลาเขาร้องทำไมเราดู้ยไมคนที่เขาร้องดีจังวะก็คือเขาลองแลวอินไปกับเพลงเราก็เลยเอจำตรงนี้แล้วก็เอามาอะแดปใช้กับตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบร้องเก่งเต้นเก่งอะไรอะไรเราก็เออเอาอินเนอร์เข้าสู้แล้วกัน น้องๆแต่ละคนก็ทําได้ดีมากๆโชว์ผมก็จะเป็นเรื่องของแบบการส่งอารมณ์และการก็ดีใจมากครับใช่ครับที่แบบได้ทำเพลงเพื่อนสนิทบุ๊คเป็นคนเลือกผมเป็นคนตามวันนี้เมื่อก,กี้พูดมาแล้วว่าเรามีลูกแล้วตอนนี้ครับผมจะมาทอมมาร์ฟอกของปป <ผม S 1> เป็นไงบ้างครับน่ารักมากทอมมาร์ฟอกเนอะน,น,น,น่ารักชอบไหมฮะทอมมาร์อกรู้สึกเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ไหมฮะรู้สึกเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใช่ไหมฮะเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กแบบหลังห้องที่น่ารักไปอยู่กับยายสังได้เลย คอนทาส์พร้อมรับงานให้ลูกไหมไอ้นะครับพร้อมรับงานให้ลูกเลยพร้อมรับงานให้ลูกแล้วก็เอาพ่อไปด้วยนะครับอองานงานคู่ลูกกับพ่อไม่อยากแยกจากกันนะฮะอยากอยู่ด้วยกันอะไรเลยเออ้ยใช่<ๆ>เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกต้องไปทํางานคนเดียวพ่อเป็นห่วงไงเราเป็นเราเป็นพ่อติดลูกเออถ้าพ่อถ้าลูกต้องไปทำงานคนเดียวเราเป็นห่วงแล้วก็อยากจะทํางานกับลูกตลอดทุกงานครับผมใช่ไม่อยากแยกกันเลยใช่สุดท้ายเหมือนพ่อได้ทำหลายอย่างปีนี้อยากดูว่าโตหรอเป่าในชีวิจริงจริงเหรอครับโตปีนี้นะครับอืมจริงต้อง ถ้าในเรื่องของพาร์ทส่วนตัวก็ผมอยากจะพัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยๆแหละอย่างล่าสุดก็ไปดูหนังส่งดวง่วนใช่ไหม u n d e r e x p e s s อะไรใช่ไหมก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ๆรู้สึกเอออยากเรียนภาษาจีนบ้างอะ่ะพี่จี้ก็ดูมีวไปบอกหน้าฟองส่งฟองถ้าพูดจีนได้ก็โอเคนะเผื่อไปเปิดโอกาสที่นูน่นก็เพิ่งโกเพิ่งเด้งเมื่อกี้เอออยากอยากพูดจีนให้ได้ได้ครับดูครูไปแล้ว ใช่ฮะก็อยากลองพูดจีนได้แล้วกันอาจจะแบบไปด่ก็คงต้องพี่บี้ก็บอกว่าเออมก็ต้องฝึกเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองดูือนกันใช่เพิ่งโกเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้เลยตอนคุยกับพี่บี้ใช่ฮะก็จริงปีนี้ค่อนข้างว่างเปล่าเหมือนกันได้โกมาแล้วหลังจากดูหนังเรื่องนี้แหละใช่ฮะขอบคุณครับ